พรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยได้ข้อตกลงร่วมกันที่ชัดเจนแล้วว่าจะเสนอในวันมูฮัมหมัดนอมทาเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร ส่วนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคก้าวไกลจะได้เป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคเพื่อไทยจะเป็นรองประธานสภาคนที่สอง โดยพรรคร่วมรัฐบาลอีกหกพรรคให้การสนับสนุนตามข้อตกลงนี้ นอกจากนี้พรรคร่วมรัฐบาลประชาธิปไตยแปดพรรคยืนยันจุดยืนเดิมเสนอนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีตาม เอ็ม โอ ยู ที่เคยได้แถลงร่วมกันก่อนหน้านี้ นอกจากนี้สองพรรคยังยืนยันร่วมกันให้ความเห็นชอบกฎหมายสำคัญเพื่อประชาชนรวมถึงการนิรโทษกรรมคดีแสดงออกทางการเมืองการแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับการปฏิรูปกองทัพตามที่พรรคก้าวไกลเสนอและเชื่อมั่นว่าข้อตกลงเรื่องของประธานสภาผู้แทนราษฎรในครั้งนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการทำงานร่วมกันในการจัดตั้งรัฐบาลเข้าไปบริหารประเทศตามเจตนารมณ์ที่ประชาชนได้แสดงออกอย่างชัดเจนผ่านการเลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา